เดินดีได้ที่สุดพวกมึงไทยเนี่ยกูเป็นองครักษ์รอเก้ามาสิบแปดปี กูเป็นรอลงองครักษ์รอเก้ามาสิบแปดปี รอสิบรู้จักกูดี กันเลย ไอ้เหี้ยจะได้รู้ว่าพวกมึงอะกระจอก กูจะลื้อเมื่อไหร่ก็ได้ มึงไปเรียกใครมาก็ได้ไอ้สัตว์ กูไม่ไปไหนด้วยมึงไม่ต้องการกูนั่งอยู่นี้
พี่
กูนั่งอยู่นี้แหละ
พี่หนูขอนะ
กูใหญ่ที่สุดในประเทศเนี้ย
หนูเข้าใจว่าพี่ใหญ่ที่สุดหนูก็ให้เกียรติพี่ถึงที่สุดแล้ว
เออ มึงไม่ให้เกียรติกูแค่กูจะเดินไปแหลกร้านในร้านมึงก็
เราให้เกียรติพี่เสมอแต่พี่ไม่เคยให้เกียรติร้านเลย
ก็เรื่องของมึง ก็เรื่องของมึงเรื่องของมึงกูไม่ให้เกียรติร้านมึงอยู่แล้ว กูไม่ให้เกียรติพวกมึงอยู่แล้ว มึงจะต่อยกูก็ได้มึงมาต่อยกูดิกูให้มึงต่อยฟรีๆด้วย ไอ้สัตว์ มึงเป็นใครวะ มึงไปเรียกบ้านใหญ่ชลบุรีมามึงไปเรียกบ้านใหญ่นครปฐมมา
ผมก็เป็นพนักงานคนหนึ่งแหละครับ
ก็มึงก็อย่ามาซ่ามากมึงเงียบ
ผมก็ทำตามหน้าที่พวกพวกเราทุกคนทำตามหน้าที่หมดครับ
มึงเงียบ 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 มึงไปเรียกไอ้บอสมาอยู่หลังบ้านเนี่ย มึงไปเรียกไอ้บอสสะสมทรัพย์มากราบตีนกู มึงไปเรียกใครมาก็ได้มาจับกูเนี่ย เดี๋ยวกูจะเข้าวังสุโขทัยมึงดู แล้วกูมาลื้อหมดเลยแม่งผิดกฎหมายหมดอ่ะแล้วรอสิบก็ไม่ชอบ สิ่งที่ผิดกฎหมายอ่ะ ตำรวจซ่าซ่า ตายหาไปหลายคนแล้ว เดี๋ยวต่อศักดิ์สุขวิมลก็จะตาย มึงพยองกันไปเถอะ ไม่มีอาชีพมาทำพวกมึงอ่ะกูชี้หน้าไว้เลยถ้ามึงทำกับกูแบบนี้มึงไม่มีอาชีพจะทำมึงเรียกใครมาก็ได้ในประเทศเนี้ยเรียกนายกตู่มาก็ได้นายกตู่เรียกกูไว้ต่อเลยสัตว์เพื่อนกูเป็นเลขา มึงเรียกใครมาก็ได้ประเทศเนี้ย ยกเว้นทักษิณชินวัตรเพราะแม่งเข้าประเทศไม่ได้ไอ้สัตว์ มึงเรียกใครมาก็ได้ กูนั่งรองเนี้ย มึงอย่ามาข่าวกูมากเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วกูให้อภัยพวกมึงกูถึงไม่ทำอะไรร้านมึง ไอ้สัตว์ แล้วชีวิตราชการกูก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆพวกมึงบอกกูจะถูกปลดกูไม่ถูกปลดเลย กูโปรโมทมาจนกูกูคุมภาคตะวันออกทั้งหมดอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่จะถูกปลดเลย พวกมึงทำอะไรกูวะไอ้สัตว์มึงเรียกมาเลยไอ้เหี้ยเรียกใครมาก็ได้ประเทศเนี้ย มึงคิดว่าประเทศเนี้ยใครคุ้มกระบาลมึงมึงเรียกมา
คือว่าหนูขอได้ไหมคะ
กูไม่ให้กูไม่ให้
ไม่ให้ก็พี่ต่อก็ต้องออกจากพื้นที่หน้าร้าน
กูไม่ให้ กูจะนั่งตรงเนี้ยมึงมาก็มาอุ้มกูไป
ร้านพวกหนูก็ทำมาหากิน
ก็เรื่องของมึงไง
ที่ พี่ต่อจะมาอะไรกับร้าน
ก็มึงตามไม่ถึงเองตามไม่ถึงเอง โอเคไหม
คือทางเราอ่ะไม่ได้ทำอะไร
มึงจะเลิกพูดมึงกลับไปที่เคาน์เตอร์มึงก็เคยด่ากูกับเพื่อนกูด้วยมึงไปนั่งที่เคาน์เตอร์กูไม่อยากจะลืมมึง
เพื่อนพี่ต่อชื่ออะไรอ่ะ
ไอ้กาดพิชิต
พี่ชิด
เออเพื่อนกูนั่นแหละที่เป็นลูกค้าใหญ่ของมึงอ่ะ
ค่ะ หนูด่าว่ายังไงเหรอคะ
มึงไปมึงไปกูไม่อยากเห็นหน้ามึงกลับไปที่บาร์กลับไปที่บาร์กูไม่อยากเห็นหน้า
เรื่องอะไรเอาลงยาก
มึงหนักที่อะไรกูอยู่คนที่มาเป็นแปดปีมึงบอกกูว่ามึงหนักแล้ว
กำลังเก็บของก็ได้หนูต้องการเก็บไป
ไอ้เหี้ยรอกินยามาอยู่ด้วยกูไม่ไป กูบอกว่าพ่อตายแล้วกูไม่อยู่ ไอ้สัตว์กูบอกว่ากูหนักแล้วหนักแล้วพวกมึงอะไอ้เหี้ยตาไม่มีแววไอ้สัตว์ มึงเรียกใครมาก็ได้ประเทศเนี้ย เรียกไอ้แบงค์มาตีเจ้าของร้านไอ้เหี้ยอะไรมึงเรียกมาก็ได้ ไอ้เหี้ยมันหนักขนาดวันนั้นที่เอสไอมายังยกมือไหว้กูเลยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรค่ะพี่ชายเดินได้เลย
กูว่าการพวกมึงไว้ดีกว่ากูว่าพวกมึงไม่ปกติ ด่าไม่เข้าท่าไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้ยังบอกกูเลยบอกว่าเดี๋ยวนี้พวกแม่งเลอะเทอะ มันแกตายไปแล้วพวกมึงก็ไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้อะกูสนิทมากกูไม่อยากยุ่งไอ้สัตว์ไอ้แกตายไปแล้วตอนนี้พวกมึงก็ไปสนใจทหารไอ้เหี้ย เอาไอ้หนุ่ยหลอกหมดเลย ใครไม่ขึ้นกับไอ้หนุ่ยมึงออกไปนอกพื้นที่